Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
เอยโยก็กราบสวัสดีสมาชิกชมรมคนชอบ ONE PUNCH MAN ทุกคนเลยนะครับผม และวันนี้ก็อยู่กันในคอนเทนต์แลกเปลี่ยน ID จากไก่ไปสู่เทพ EP 3 มาดูกัน ID นี้ก็ยังคงอยู่อันดับ 111 เหมือนเดิมนะ เราก็ยังไต่ไปไหนมาไหนไปได้นะแต่ว่าพลังแอดก็ดันขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแล้วมาดูกันเจ้าไฟย่าของเรารู้สึกว่าจะอัพได้อีกหนึ่งขั้นเดี๋ยวเราไปอัพกันเลย แล้วก็ถ้าใครรอคอนเทนต์นี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยละกันนะอยากร่วมสนุกก็เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะว่ามันจะมีใครมาแลกกับเราไหมหรือถ้าไม่มีก็ยังคงเป็น ID นี้แหละทุกคน ก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้จะมีใครเอาตัวเทพๆมาแลกไหมขอตัวเทพๆหน่อยละกัน <laughs> มากดอัพขั้นไปเลยพลังเด้งมาอีก 30,000 เราก็ปั้นไว้ให้ก่อนนะเผื่อคนใหม่เข้ามาจะได้ชื่นใจหน่อยว่า ID มีการ active <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นตั๋วม่วงกันเพราะว่าแอดไปแลกตั๋วม่วง ID นี้มาได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าดวงของเราเป็นไง เดี๋ยวแอดตามล่ามาให้นะน้องชาย เข้ากันมาที่หน้าตู้ตั๋วม่วงเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกเอาไว้เลยว่า ID นี้มีกล่องเลือกหินเป็นที่เรียบร้อยนะก็อยากได้ลูกแก้วอะไรก็ได้ขอให้มันได้นะแต่ที่เราต้องการน่าจะเป็นแฟลชนี่แหละเผื่อไว้ มาขอให้ได้แอดซีคนนี้จะทำไว้สวยๆให้คนมาแลกต่อชื่นใจขึ้นไปอีกมีตัว SSR บวกเพิ่มมาเราก็กดลิสต์ดั่งใจไปแล้วนะแต่มันจะได้ดั่งใจไหมก็ไม่รู้ ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดซีด้วยแอดซีคนนี้จะต้องตามล่าลูกแก้วมาไว้ใน ID ให้คนใหม่ได้ชื่นใจ ใครยังไม่กดไลค์รีบออกไปกดตอนนี้เลยแล้วมาดูดวงของแอดซีกันไป ไว้เสียวเว้ย ชอบจังเลยการลุ้นเนี่ยแต่ไม่ใช่ ID ตัวเองที่แอดชอบจัดมาทุกคนถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย10ตัวโหลแรกมาสีทองอลามตามาดี ม่วง ไป ID แรกเซิร์ฟเวอร์613โอ้โห เซิร์ฟใหม่ๆสดๆขอดูเลเวลหน่อย ถ้าแลกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับครับน้องชาย ไม่น่าได้แลกหรอกดูทรงแล้วเนี่ย ID สร้างใหม่เนี่ยโอ้โห ถ้าแอดแลกไปใครจะมาแลกต่อกับแอดเรา ไม่ใช่แอดไม่อยากแลกนะอย่าเสียใจนะน้องชาย ติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนถึงไม่ได้แลกก็เดี๋ยวแอดหาคอนเทนต์สนุกๆมาร่วมกิจกรรมกันใหม่อีกเรื่อยๆแต่ตอนนี้มันคอนเทนต์แลกไก่ไปสู่เทพไม่ใช่แลกเทพไปสู่ไก่ <laughs> ไม่ไหวว่ะน้องชาย sorry เดี๋ยวไปดู ID หน้ากันใหม่ละกันมีใครมาแลกอีก มาต่อกันด้วย ID ของน้องโฟกน้องโฟกบอกว่ามี2เซิร์ฟนะแอดมีเซิร์ฟเวอร์611และ600เดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟเวอร์611กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เข้ากันมาเป็นที่เรียบร้อยในเซิร์ฟเวอร์611ของน้องโฟกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะมีตัวอะไร แต่เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างใหม่แอดคิดโอ้ยคิดไว้แล้วว่ามันต้องยังไม่มี UR <laughs> ก็เป็นตามที่คิดไว้เลยนะเพราะเซิร์ฟเวอร์มันเพิ่งใหม่ๆสดๆและสิ่งที่แอดหวังเอาไว้ว่าอยากแลกได้ในวันนี้ก็คือขอมี2 UR ไม่ก็ขอสัก1 UR แต่อันดับดีขึ้น แต่ตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเปลี่ยนใจมาแลกได้เลยนะครับผม นี่โอ้ยตัวดำอีก53ใบก็ ยังคงอีกห่างไกลอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูตัว600ละกันโอ้โหมีหิน4ก้อนก็ประมาณนี้แหละ ID นี้ ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่รอไปดูอีก1 ID เซิร์ฟเวอร์600มาดูตัวเซิร์ฟเวอร์600ของน้องโฟกกันมันจะเด็ดจะดวงทะลวงเป้าหรือเปล่า เข้ากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพลัง3,200,000ก็ไม่แย่ แต่ต้องมาดูตัวกันว่ามันจะดีแค่ไหนมาทุกคนมาลุ้นกันเฮ้ยเจ้าเจนอต UR ลูกรักของแอดซีแบบนี้คุยกันได้โอ้มีขอปู่บอมให้ใช้ด้วยเจ้าโซนิกแล้วก็กาโลเฮ้ยตัวนี้ก็ดีทีมค่อนข้างสวยและยังมีเจ้าฟูบุกิ SSR บวก โอเคเลยทีมนี้ถือว่าไม่แย่แต่ต้องไปดูรายละเอียดอย่างอื่นกันอีก มาทุกคนเข้าไปดูตัวละครกันเฮ้ยเหลืองทองอลามดีอยู่แบบนี้ แต่มันจะดีเท่าตัวเก่าเราไหมเอ้ยตราเฉพาะก็ยังคงเป็น2ดาวอยู่นะยังไม่มีตัวอะไร3ดาวใช่ไหม ไม่มีไม่น่ามีด้วยโอเค ก็มีเจ้าเจนอสนี่แหละทุกคน ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะแลกไหมนะอุ้ย ไม่ครบคอวะต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งออกงี้เหรอ เอาเจ้าด้วงออกแล้วกันใส่ฟูบุกิเข้าไป เพราะยังไงตัวแบกก็น่าจะเป็นเจ้าเจนอตยูอาร์แน่นอน นี่พลังเด้งเพิ่มขึ้นมาเลยวะใส่ฟูบุกิ ก็เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยดีกว่าว่า ID นี้มันจะซิ่งไหม มันจะยิงแรงไหม เดี๋ยวไปดูกัน มาแล้วเข้ามากันเป็นที่เรียบร้อย แต่เหมือนจะเกิดอาการหน่วงเล็กน้อย เดี๋ยวแอดขออนุญาตปิดแอนิเมชันก่อนแล้วก็กดคูณ3มาแล้วโซนิกสับเข้าไปที่เกียร์โล buff ความไวมาถึงเวลาที่เจนอตแล้วออกไป ulti เผาไหมเฮ้ยรอดูตอนระเบิดเฮ้ยระเบิดไปแล้วดวงเนตรโอ้โหดับไปอีก2เฮ้ยเอาอะเหลือตัวก้อนเนื้อ2ตัวอาจุล่าก็มาต่อไปย่ำมาที่กาโลของเราลงไปนอนเกือบตาย และกาโลแล้วก็ไปสับคืนอาจุลาบอกขอไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งดับไปเลยนะกาโลแล้วมาแล้วโอ้โหโกเฮสึก้อนเนื้อจริงๆเลยทีมตรงข้ามเนี่ยมาจะหมด turn แล้วโอ้โหดวงไล่โจมตีมา3รอบแล้วมั้งเนี่ยมาถึงเวลาโซนิกฝังสีเงาเข้าที่หัวของด้วงรอดูเจนอสเราจะสามารถ ulti ฆ่าพวกนี้ได้ไหมนะก้อนเนื้อ2ก้อนเนี่ยโอ้โหแล้วระเบิดตายไปเลยเจ้าโกเฮสึแต่ว่าด้วงเขามาไล่โจมตีเจนอสเราเกือบตาย ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากมาแล้วโซนิกเข้าไปฝังสี่เงาใส่ด้วงคืนไปมาดิเอาโอ้ยเอาโอ้ยโซนิกแตกและเจนอสเราจะปิด damage ได้ไหมปิดได้เรียบร้อย โอเคเลยเจนอสตัวแบกดีๆนี่เองเดี๋ยวมาดู damage กันหน่อย damage 86 ล้านนะโอ้โหเจนอสแบกไป82 ล้านคนเดียวก็โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครมาแลกแล้วอีกไหมถ้าไม่แลกก็น่าจะตัวนี้แหละ มาต่อกันที่ ID ของน้องพีน้องพีก็บอกไว้เหมือนเดิมเลยว่า
มี2เซิร์ฟเวอร์ครับพี่
โอ้ยเหมือน ID ที่แล้วเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราดูเซิร์ฟเวอร์ที่เลเวลเยอะที่สุดก่อนละกันเดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็เข้ากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ID ของน้องพีก็พลังค่อนข้างเยอะอยู่ 4,590,000 แต่ต้องมาลุ้นตัวละครเนี่ยโอ้โห ก็เจ้าเฟย่าเหมือนเดิมเลยอะทุกคนเหมือนกับที่เราถืออยู่เลยแต่ว่าของเรายังมีเจ้าโกเคสึ SSR บวกนะแต่ว่า ID นี้ยังไม่มี เอาแล้วเดี๋ยวดูหน้าตัวละครหน่อย โอ้ยหน้าทีมก็สวยอยู่นะทุกคนแต่ว่าตัวเก่าเรามันดีกว่านี้แล้วอ่ะก็ไม่รู้จะแลกไปทำอะไร ตาเฉพาะ4ดาวโอ้โหไอเทมเฉพาะ2ไอเทมเฉพาะ2ก็ประมาณเนี้ยทุกคนหน้าทีมของน้องพีก็ยังไม่ค่อยถูกใจโอ้ยแบตขึ้นเตือน <laughs> ก็ยังไม่ค่อยถูกใจแอดเท่าไหร่เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปดูกระเป๋ากันก่อนแต่ก่อนอื่นขอส่องหน้าทีมหน่อย ก็หน้าทีมประมาณนี้เลยขอในกระเป๋าเผื่อมีอะไรแอบซุกแอบซ่อนไว้ให้เราไปลุ้นกัน <laughs> ไม่มีอะไรเลยว่ะน้องชาย เฮ้ยเห็นเหินเองก็ไม่มีหายไปไหนหมดวะเนี่ย แอดรู้สึกว่าแอดจะคาใจตรงนี้แหละตรงรูปเนี่ยทุกคน ไหนขอดูหน่อยสิเจ้า โอ้โหนี่ไงล่ะเห็นอยู่นี่นี่เองใครทำวิธีแบบนี้บ้างสารภาพมาเลยลูกแก้วยังไม่มีแต่เอาหินมาเปิดภาพไว้แล้วเนี่ย ขอตีมือสัก2ทีดิ <laughs> มันเสี่ยงมากนะน้องชายอย่าหาทำกันเลยแบบนี้เนี่ย ถึงมันจะการันตี80ใบมันก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ชัวร์นะกับสิ่งที่เราหวังเอาไว้ ก็เดี๋ยวมาดูอันดับกันหน่อยละกัน PVP อยู่ที่226 ก็ ID เก่าเราสูงกว่าวะทุกคน <laughs> และอันดับพลังอยู่ที่224โอ้โห ก็รวมๆแล้วตัวเก่าเราดีกว่าวะตัวนี้ก็ขอยังไม่แลกละกันแล้วเดี๋ยวไปดู ID หน้าว่าจะมีใครมาแลกเราอีก มาต่อกันที่ ID ของน้องเจี๊ยบเซิร์ฟเวอร์554นะครับผมเดี๋ยวขอดูเลเวลหน่อยเฮ้ยเวล95ถ้าปกติเซิร์ฟนี้น่าจะต้องเวล100แล้วปะเดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันนะนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะทุกคนหลังจากที่เราอัดคลิปวันนั้นไป แอดก็อัดอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าถ้ายังไม่ถูกใจหรือไก่เกินไปบางทีก็ไม่ได้เอาลงในคลิปนะเพราะมันน่าจะยาวเกินไป ก็ถ้าใครดูอยู่ก็ขอกดไลค์ส่งกำลังใจให้แอดด้วย คอนเทนต์นี้คือใช้เวลาทำนานมากอุ้ย เฮ้ยเข้ามาแล้ว เฮ้ยพลังหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเฮ้ย17ล้านเฮ้ยพลัง17ล้านว่ะทุกคน เอาแล้วจะ18ล้านอยู่แล้วด้วยนะอีกแค่50,000แต่เราต้องมาดูตัวละครกันนี่แหละว่าตัวละครมันจะเด็ดไหมแต่พลังเยอะขนาดนี้ นะจะต้องมี UR แหละสักตัวถ้าไม่มีก็น่าจะเน่าเลยนะ <laughs> เก่าขนาดนี้มา หุย โซนิกโบลอสกระบอกเหล็ก โบลอสกระบองเหล็กเฮ้ย เจ้าดาร์กชายด้วยว่ะ SSR บวกด้วยว่ะนึกว่า SSR ธรรมดาเฮ้ยเอาอะทุกคน เอาแล้วในที่สุด ID เราก็จะได้เดินต่อคอนเทนต์เราจะได้รันไหนขอดูใหม่อีกทีตาไม่ฝาดใช่ไหม เฮ้ยสักทีเว้ยน้องชายกว่าจะมีคนเอาไอดีสวยๆมาขอแลกโอ้โห โซดิกพลัง5 ล้าน 6เอาว่ะทุกคนอย่างสวยอ่ะเจ้าโบลอสละโอ้โห2 ล้าน 8แล้วก็เจ้ากระบองเหล็ก2 ล้าน 2แล้วมาดูต่อที่พี่บึกของเรา3 ล้าน 9เฮ้ยทุกคน สวยจัด รวมๆแล้ว ID นี้เราแลกไปยังไงก็คุ้ม <laughs> แต่น้องเขาจะคุ้มไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูการ์ดพิเศษกันนะตอนนี้เฮ้ย เอาแล้วโบลอสเอาเฉพาะ3ดาว เฮ้ย น้องเขาไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปถามอีกรอบแต่ขอรีวิวก่อนละกันโคตรสวยนะรวมๆแล้ว ID นี้แจ่มจัดแจ่มจริงและอุปกรณ์สีแดงใส่ให้โซนิกโอเคมีอีกไหมมีสีแดงอีกไหมโอ้โหมีให้พี่ดักใจนะ แสดงว่ามีแค่นี้ใช่ไหมโอเคตัวรองก็ไม่น่าได้ใส่นะโอเคก็มีประมาณนี้แหละทุกคนนะทีมก็โอเคเลยเกือบ18ล้านแล้วนะไปปั้นต่ออีกนิดหน่อยก็น่าจะ18ล้านแล้วก็รวมๆก็สวยเลยเดี๋ยวเราลองไปดูกระเป๋ากันหน่อยไหมทุกคนว่ากระเป๋ามีอะไรบ้าง และมีกล่องเลือกหินด้วยเฮ้ยกล่องปลุกตื่นมาทุกคนแต่ว่าน่าจะขาดแค่ปู่บอมตัวเดียวนี่แหละไอดีนี้ที่เหลือก็มีแล้วเอาแล้วมีอะไรอีก อ๋อตั๋วอัญเชิญเฉพาะ37ใบ ขอมีหินเอสอาบวกได้ไหมเนี่ยอีกไปหวังเพิ่มอีก <laughs> ได้คืบจะเอา2จริงเลยแอดซีเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนคือต่อให้แอดได้เทพแค่ไหนมาอย่าลืมนะสุดท้ายแอดก็แจกทุกคนอยู่ดีแจกคนดูคลิปนี้แหละใครติดตามซีรีส์นี้ไปยาวๆรับรองว่าได้ตัวเทพขึ้นเมื่อไหร่แอดก็แจกหุย อันดับ429โอเคไม่เป็นไรเรายอมถอยแต่ว่าได้ UR เพิ่มดีกว่า นะตอนนี้เน้นตัวไปก่อนนะขอตัวสวยๆก่อนอันดับเราค่อยไปไต่ก็ได้ แอดมองว่ามี UR เยอะไว้ก่อนน่าจะแลกง่ายกว่านะเดี๋ยวเราลองไปทดสอบ gameplay ของ ID นี้กันไปดูกัน เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยทีมตรงข้ามพลัง12ล้านนะขอบอกไว้ก่อนเลยที่เหลือมีแต่พลังโคตรจะเยอะเปิดไปก่อนเลยไปโซนิกลูกเราเปิดไปก่อนถือว่าแรงจัดทีมตรงข้ามและไล่โจมตีไปอีกเฮ้ยเอาดีแต่ว่าทีมตรงข้ามมี G4 แต่จะทนกระบองเหล็กพี่ได้ไหมน้องและโซนิกเขาฝังส่วนคืนมาเอาดิ G4 เขาไล่โจมตีฉีดมาก่อนโอ้ยทีมตรงข้ามนี่คือมีแต่โอ้ย ฝั่งปีศาจ5ตัวและโบลอสเขาฉีดเข้ามายังไม่เท่าไหร่ทีมเรายังยืนกันไหวแต่ว่าทีมตรงข้ามระเบิดไปแล้วมาแล้วพี่ดาร์กชายเราวิ่งเข้าไปปั่นนะ ถึงเวลาโบลอสอาวุธ3ดาวแล้วจี สวนคืนไปเป็นไงล่ะ โอ้ยหายเกือบหมดทีมและจีโฟก็จีส่วนคืนมาโบลอสบอกเจ็บเจ็บคันคันในน้องพี่ยังทนได้แล้วโอ้โหเจ้าเจเนาะทีมเขาไม่มีลูกไฟนะโดนโซนิกระบล็อกไปและโดนี่อีกสิโซนิกก็ไปสับสับสับโอ้โหจีโฟเขาจะแตกแล้วสับซ้ำไปอีกหนึ่งรอบแตกไหมยังไม่แตกก็จีโฟก็สวนคืนมาฉีดมาโบลอสบอกยังยืนไหวน้องและดาร์กจายวิ่งเอาหัวนมดำๆเข้าไปปั่นโอ้โหทีมตรงข้ามเจนอตหลับไปแล้วและโบลอสเราฉีดอันตีสวนคืนไปเป็นไงรอบนี้อุ้ยทำไมไม่เข้าแต่ว่าจีโฟเขาเกือบตายแต่จีโฟก็ฉีดสวนมาใส่โบลอสเราตายไหมตายไหมยังไม่ตายมาถึงเวลาเอาตาย <laughs> G4 เอ้ยไม่ใช่โซนิกสับเข้า G4 เอาดิแตก เอาอะทุกคนไต่อันดับขึ้นมาได้อีก5อันดับ ถือว่าสวยถือว่ามันเดี๋ยวแอดไปขอถามน้องเจี๊ยบก่อนละกันว่าจะแลกกันจริงๆไหม เดี๋ยวมาดูกันถ้าน้องเขาแลกก็น่าจะเป็นไอดีนี้แหละสวยเลยโอ้รู้เรื่องหวังเจี๊ยบ <laughs> ไปดูกัน โอ้ 3 UR เลยจะแลกจริงๆใช่ไหม IDS ตาม EP 2 เลยนะครับ
แลกครับ ผมติดตามอยู่ครับ เบื่อตัวนี้แล้ว อยากเล่นเซิร์ฟใหม่ๆบ้าง
จัดไปครับวัยรุ่นรอชมคลิปเลยเฮ้ย
ครับพี่ชาย ลงคลิปบ่อยๆ ถึง1,000 sub ไวๆนะครับ
และตอนนี้เราก็ได้ทำการแลกเปลี่ยน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องเจี๊ยบก็กลายเป็นหมาป่าเดียวดายส่วนเราก็ได้ตัวใหม่มาสานต่อคอนเทนต์ UR 3 ตัวตรงๆ ถ้าใครอยากแลกต่อก็ทักมาได้ที่เพจแอดเลย เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ไปให้เพื่อนดูแบ่งกันดูวัยรุ่น ถ้าพูดไม่ถูกต้องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ส่วนแอดก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิม See you later bro.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.